เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้แน่นอนฮะวันนี้เราก็จะมาลองตัวละครกลับมาเปิดตู้กันนะครับผม ก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้ใช้ไหมนะฮะรู้แค่ว่ามันต้องมีมันต้องดองเอาไว้ไม่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ก็ตามแต่นะครับผมแน่นอนว่าไม่ว่าใครจะบอกว่าตัวละครมัน อะไรนะหลุดธีมใช่ไหม ไม่ว่ามันจะหลุดธีมอะไรก็แล้วแต่คนอื่นว่ายังไงไม่รู้ไม่สนนะครับผมชอบมากเพราะงั้นผมจะเปิดนะฮะแน่นอนว่าก่อนจะไปเปิดเราก็ไปทดสอบตัวละครกันก่อนดีกว่านะครับกับน้องวาเนซ่า มันไม่เน็ตไหมมันต้องวาเลซ่าใช่ไหม เอามีรายละเอียดขึ้นมาให้ดูก็ไม่ดูด้วยนะ พรสวรรค์ โจมตีปกติก็น่าจะไม่มีอะไรแปลกใหม่ใช่ไหม โจมตี1 2 3ครั้งชาร์จอ๋อโจมตีแค่3ครั้งเองเหรอ ชาร์จโจมตี ชาร์จโจมตีใช้พลังกาย อ๋อ มีชาร์จ2แบบด้วยเหรอโจมตีปกติ ชาร์จโจมตีมันก็ไม่น่าจะมีอะไรมากใช่ไหม Riding the Night Rainbow ด้วยฝีเท้าที่ว่องไวดุจสายฟ้าแลบและดุดันดุจสายฟ้าฟาด เพื่อแสดงจิตมุ่งมั่นของนักมวยปล้ำวาเลซ่าจะพุ่งไปยังข้างหน้าเป็นระยะประมาณ1เพื่อสร้างความเสียหายไฟฟ้าที่มีคุณสมบัติวิญญาณราตรีแก่ศัตรูที่อยู่ในเส้นทางหลังจากปล่อย skill วาเลซ่าจะได้รับค่าวิญญาณราตรี 20 หน่วยและได้รับเอฟเฟกต์ไล่โจมตี ภายในช่วงเวลาต่อเนื่องความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงักของวาเลซ่าจะเพิ่มสูงขึ้น เมื่อกดโจมตีปกติวาเลซ่าจะทำการชาร์จโจมตีอย่างรวดเร็ว โดยการชาร์จโจมตีครั้งนี้จะไม่ใช้พลังกาย ทั้งนี้เอฟเฟกต์ไล่โจมตีจะหายไปหลังจากทำการชาร์จโจมตีการกดและกดค้างจะทำให้สไตล์มวยปล้ำแสดงผลแตกต่างกันไป ถ้ากดก็คือพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วใช่ไหมเป็นระยะหนึ่งถ้ากดค้างก็คือวาเลซ่าจะเข้าสู่สถานะพรวิญญาณราตรีและก็สลับเป็นโหมดจู่โจมดุดันไม่เกรงใจใคร นี่ จู่โจมดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะใช้ค่าวิญญาณราตรีอย่างต่อเนื่องโดยในสถานะนี้ความเร็วในการเคลื่อนที่และความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงักของวาเลซ่าจะเพิ่มขึ้น และยังสามารถใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศที่แตกต่างกันในการกระโดดได้หรือใช้ค่าวิญญาณราตรีเพิ่มเติมเพื่อเคลื่อนที่บนผิวน้ำและ โฟจิสตันเหลวโดยไม่ได้รับความเสียหายจากโฟจิสตันเหลวด้วย พรวิญญาณราตรีก็คือเมื่อค่าวิญญาณราตรีหมดลงพรวิญญาณราตรีของวาเลซ่าจะสิ้นสุดลง โดยเมื่อวาเลซ่าอยู่ในโหมดจู่โจมดุดันไม่เกรงใจใครหรือสถานะฮึกเหิมร้อนแรง จะถูกมองว่าอยู่ในสถานะพรวิญญาณราตรีตั้งแต่ต้นจนจบสามารถใช้ได้2ครั้งเมื่อวาเลซ่าเข้าสู่สถานะฮึกเหิมร้อนแรงจะได้รับจำนวนครั้งที่ใช้ได้ของ skill ธาตุที่ปล่อยด้วยการกดสั้นๆ เพิ่ม1ครั้ง และเพิ่มความเสียหายของ skill รายละเอียดเยอะชิบหายเลยอะ ฮึกเหิมร้อนแรงเมื่อไม่ได้อยู่ในสถานะฮึกเหิมร้อนแรง varesa สามารถฟื้นฟูค่าวิญญาณราตรีได้ด้วยการโจมตีพุ่งลงจากอากาศ เมื่อค่าวิญญาณราตรี พุ่งลงจากอากาศ กูว่าแล้วทำไมถึงมา rerun มาพร้อมกัน กะอาเจธาตุลมของฉัน เมื่อค่าวิญญาณราตรีถึงขีดจำกัดด้วยวิธีหรือเมื่อใช้ท่าไม้ตาย Guardian Wind varesa จะเข้าสู่สถานะฮึกเหิมร้อนแรง เมื่ออยู่ในสถานะฮึกเหิมร้อนแรง การโจมปกติ skill ธาตุและท่าไม้ตายของ varesa จะได้รับการเสริมพลังที่เกี่ยวข้องแยกกัน และสามารถใช้ท่าไม้ตายพิเศษได้ในช่วงเวลาสั้นๆ หรือจากใช้การโจมตีพุ่งลงจากอากาศ สถานะฮึกเหิมร้อนแรงจะคงอยู่ได้นานสุด 15 วินาที และจะสิ้นสุดลงหลังจากใช้ค่าวิญญาณราตรีหรือออกจากสถานะต่อสู้เวลาสักพักหนึ่งนะ นี้อะไร อันนี้ ulti ใช่ไหม ความเสียหายลูกเตะ500 ความเสียหายลูกเตะฮึกเหิมร้อนแรง920อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่วะ เช่นผู้กล้าผดุงความยุติธรรมที่ถูกบรรยายไว้ในม้วนหนังสือสำหรับเด็ก เธอจะกระโดดขึ้นไปกลางอากาศและอาศัยพลังที่เกิดจากการพุ่งลงมา เพื่อปล่อยลูกเตะกลางอากาศอันทรงพลัง และสร้างความเสียหายไฟฟ้าเป็นวงกว้าง ที่มีคุณสมบัติวิญญาณราตรีหลังจากปล่อย skill varesa จะฟื้นฟูค่าวิญญาณราตรีจนถึงขีดสุด และเข้าสู่สถานะฮึกเหิมร้อนแรง ภายใต้สถานะฮึกเหิมร้อนแรงท่าไม้ตายของเธอจะเปลี่ยนเป็นการสร้างความเสียหายไฟฟ้าเป็นวงกว้าง ที่มีคุณสมบัติวิญญาณราตรีและสร้างความเสียหายแก่ศัตรูได้มากขึ้น นอกจากนี้เมื่อ varesa ใช้การโจมตีพุ่งลงจากอากาศขณะอยู่ในสถานะฮึกเหิมร้อนแรง จะเข้าสู่สถานะขับเคลื่อนสุดขีดเป็นระยะเวลาสั้นๆ ขับเคลื่อนสุดขีด ขับเคลื่อนสุดขีดคือ เพิ่มความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงักของ varesa โดยภายใต้สภาวะนี้ เธอจะสามารถมองข้ามช่วงเวลา cooldown ของท่าไม้ตาย และใช้พลังงานธาตุน้อยกว่าเดิม เพื่อปล่อยท่าไม้ตายพิเศษ Guardian Wind Volcano Kaboom นะ Volcano Kaboom การทำการโจมตีพุ่งลงจากอากาศที่ทรงพลังจะทรงพลังเป็นพิเศษ Thunderless Tornado European ด้วยนะ เมื่อลงสู่พื้นจะสร้างความเสียหายไฟฟ้าวง จะสร้างความเสียหายไฟฟ้าวงกว้างที่มีคุณสมบัติวิญญาณราตรีและออกจากสถานะขับเคลื่อนสุดขีด โดยความเสียหายนี้จะถูกมองว่าเป็นความเสียหายโจมตีพุ่งลงจากอากาศ หลังจากปล่อย skill ธาตุแล้ว จะออกจากสถานะขับเคลื่อนสุดขีดงั้นเหรอ มันมีกฎแบบ โอ้โห นี่ไง ตีหนึ่งที ตีสองที อ่ะทำไมมันตี ตีหนึ่งที ตีสองที ตีสามที หมุน นี่ไง Big Ass Attack นี่ Big Ass Attack นี่ไง แล้วก็ไปกด skill ใช่ไหม อ๋อ ถ้ากดแบบทีเดียวมันจะแบบเอาเข่าควิด นี่ หน้าทิ่มเลย นี่ แต่ถ้ากดค้าง อ๋อ มี stack กดได้สูงสุด2ครั้ง cooldown 9วินาที สำหรับการกด ถ้ากดค้าง นี่ กดค้างก็จะเป็นวิ่ง ย่อ อ้าว จ๋อม อ้าว โดนไฟช็อตเองอีก อ้าว อือหือ อ๋อ นี่ อันนี้ใช้พรวิญญาณ ใช้โฟจิตัน โฟจิตันหมดก็คือหมด เฮ้ย วิ่งเร็วอยู่นะ สไตล์การวิ่งก็ดูดีนะ แล้วเขาบ่นเรื่องอะไรกันอย่างนั้นเหรอ ไหนสิ ลอง จิกกูจิกเอา จิกกูจิกกูกูล่วงก่อนเลย ยังไม่ทันไรเลย เดี๋ยวนะ เอาใหม่สิ นี่เหรอ นี่ อ๋อ คือถ้าหลอดหมดก็จมน้ำไปอะอะไรประมาณนั้น อ่าฮะ อ๋อฮะอย่างนี้นี่เอง อ๋อแปลงร่าง นี่ไง นี่ double side kick ตี ตอบคิกมาอย่างงี้ใช่ไหม เอื้อ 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 เจ็บไปเลยกู แค่ทดลองก็ตายด้วยเหรอ มา ขอลองเล่นหน่อยก็ไม่ได้ นี่ไงแปลงร่างเห็นชิน นี่จัมปิ้ง นี่เย้ เท่ไว้ก่อนพ่อสอนไว้ นี่
ヒーロー
จับ นี่แน่ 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 <coughs>
ヒーロー
เอ้า เฮ้ยมันก็เล่นมันอยู่เหมือนกันนะนี่บิ๊กแอส นี่ไงโอ้อุ้ย
不意打ちはずるいよ。
นี่ยังไม่ได้ผสมธาตุนะเอาเดียวๆไปก่อน นี่เป็นไงยกแขนโชว์ใหญ่พอไหมไอ้น้องนี่ เฮ้ย ไม่ขี้เล ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ แต่พอก่อน ถ้าเล่นเป็นๆก็น่าจะสนุกอยู่นะถ้าเป็นเล่นไป มาในเมื่อเราไปทดสอบแล้ว เซนอยู่นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมมีแล้วนะฮะ เพราะงั้นเราก็จะมาเปิด varesa กันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ประวัติผมดีดี ฮิลารี่ได้มาแล้วก็ไม่ได้เปิดตัวอะไรอีกเลยนะฮะ ไปดูว่า เราจะโชคดีไหมนะฮะ จะการันตี สุดหลอดหรือเปล่า ข้ามไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นแหละมากันให้ครบ ไหนๆก็เอาอาจารย์เข้ามาด้วยก็ดีนะเอียนซ่าเนี่ย ไหนๆก็4 ดาวเหมือนกัน20มาไงพูดถึงก็มาเลยครับผมเอียนซ่า ดูซิว่าเราจะได้เอียนซ่า อิเดลอนอะไรมั่ง30เสียงแตกดังเพลง40ยังเงียบอยู่ โอ้โหเอียนซ่ามาแล้วครับผม50โอ้โห สีมันสวยขึ้นจนแปลกใจหรือเปล่าวะ60โอ้โหดาบคุย70 แม่ มันมาสุดหลอดจริงๆว่ะ เปิดเผื่อเลยแล้วกัน80ปีโอ้ นี่มัน จะโชคดี หรือเปล่า 71 72 73 74 75 76 77 78 79ไอศาสตร์มา80เลยเป็นไงแล้
こんにちは。
ว คนนี้จีวะ
私、バレサ。豊穣の国の戦士で、家は果樹園をやってるの。
โอเคจ้า
美味しい食べ物に興味はない？それか、荷車いっぱいの果物を買いたかったり、英雄たちの物語を聞きたかったりしないかな。
<laughs> อ๋อจ้า
もしそうだったら、私に任せて。
จ้า
一番美味しい食べ物も、豊穣の国で手に入る最高品質の果物も、そして忘れちゃいけない英雄たちのすごい伝説も全部教えてあげるから。
ฟังได้ไม่กี่คำเอง รู้ว่าชอบกินเนื้อ กับเรื่องราวอะไรสักอย่างนี่แหละ โมโนกาตาลีแต่นี่คือ โอเคครับผมจบ ดิว80เต็มเต็มเม็ดเต็มเต็มหน่วย ลึกสุดใจดีที่ไม่หล่นแหลด แต่ไม่รู้ว่าตู้ต่อไปอะไรจะมา โปรดพรสวรรค์ก็อะไรเอ้ยกลุ่มดาวแหมกลุ่มพรสวรรค์เย้ วาเลซ่า ไง ใครไม่ชอบผมชอบครับผม
お
นี่ไง
おー。
ใหญ่โตมโหฬาร อึ๊บ
あ、
แหมอย่างว่าเนาะน้องเป็นนักมวยปั้มมันก็ต้องกินเยอะหน่อยใช้พลังงานเยอะไง ไหม โอเค ก็นี่ฮะสุดท้าย
お、お、うん。あ、はあ。
อึ๊บ อุ้ย
はあ、
ดู
うん。
อย่าได้โดนเธอตบเชียวดูจากการตบเมื่อกี้แล้วนี่แรงสั่นสะเทือนเป็น shock wave เลย โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปปั้นน้องวาเลซ่ามาดองก่อนแล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้จัดทีมมาเล่นหรือเปล่านะฮะแต่เปิดมาไว้ก่อนเพราะว่าเราชอบตัวละครมากๆนะฮะ ขอบคุณทุกการรับชมเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าใครจะเปิดเนี่ยก็ขอให้ออกง่ายๆไวๆเหมือนผมก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ
うん。